สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้แนะนำการพิสูจน์ว่าล็อก2ฐาน10เป็นจำนวนอตรรกยะ สมมุติล็อก2ฐาน10เป็นจำนวน ตรรกยะ เดี๋ยวเราจะหาข้อขัดแย้งกันนะ ให้ PQ เป็นจำนวนเต็มบวก ล็อก2เขียนได้ในเทอมของ P ส่วน Q โดยที่ GCD ของ PQ เป็น 1 ก็คือเป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์ ล็อก2น้อยกว่า1เพราะฉะนั้นนะ P น้อยกว่า Q Q ลบ P ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1แล้วก็ Q จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1 2เท่ากับ10ยกกำลัง p ส่วน q จากบรรทัดนี้นะ ล็อก2ฐาน10เพราะฉะนั้น2ก็คือ10ยกกำลัง p ส่วน q ยกกำลัง q ทั้งสองข้าง10คือ2คูณ5 2กำลัง p ย้ายมาด้านนี้ก็กลายเป็น2กำลัง q ลบ p q ลบ p มากกว่าหรือเท่ากับ1นะเพราะฉะนั้น2หารตัวเลขทางด้านซ้ายลงตัว ก็แปลว่า2ต้องหารตัวเลขทางด้านขวาลงตัวซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะตัวนี้เป็นตัวประกอบของเลข5เกิดข้อขัดแย้งแล้วก็แปลว่าที่เราสมมุติไว้นี่ไม่จริง นะเพราะฉะนั้นล็อก2ต้องเป็นจำนวนอตรรกยะ สนใจข้อพิสูจน์นะรากที่2ของจำนวนเฉพาะนะรากที่2ของ3รากที่2ของ5เป็นจำนวนอตรรกยะก็ไปดูข้อพิสูจน์ได้ในช็อต38ลอง สนใจข้อพิสูจน์ว่า e เป็นจำนวนอตรรกยะก็ไปดูได้ในคลิปหมายเลข1265นะ แล้วก็มีอื่นๆอีกนะ ไซน์1องศา cos 1องศาก็เป็นจำนวนอตรรกยะไปดูได้ใน playlist ชุดเดียวกัน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ